ตัวพระจะต้องกันเข่าไปทางด้านข้างของลำตัว
ก้าวเท้าไปทางด้านหน้า ให้หัวแม่เท้าเฉียงไปทางด้านข้างของลำตัวเล็กน้อย โดยใช้ส้นเท้าแตะพื้นก่อน และกะตรงกับหัวแม่เท้าที่ยืนอยู่ข้างหลัง ห่างกันประมาณหนึ่งคืบถึงหนึ่งคืบครึ่ง แล้วจึงวางเต็มเท้า น้ำหนักของลำตัวจะโน้มไปทางเท้าที่ก้าว ส่วนเท้าหลังต้องเปิดส้นเท้า โดยใช้จมูกเท้าแตะพื้นและย่อเข่าลง ก้าวเท้าไปทางด้านหน้า ให้หัวแม่เท้าเฉียงไปทางด้านข้างของลำตัวเล็กน้อย โดยใช้ส้นเท้าแตะพื้นก่อน และกะตรงกับหัวแม่เท้าที่ยืนอยู่ข้างหลัง ห่างกันประมาณหนึ่งคืบถึงหนึ่งคืบครึ่ง แล้วจึงวางเต็มเท้า น้ำหนักของลำตัวจะโน้มไปทางเท้าที่ก้าว ส่วนเท้าหลังต้องเปิดส้นเท้า โดยใช้จมูกเท้าแตะพื้นและย่อเข่าลง